อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หก ทุกคน วันนี้นะคะ พบกับคุณครูบิสบัสวาหะ วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ เราจะยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องร่างกายของเราค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารหน้าที่ต่างๆค่ะ รวมทั้งสารอาหารต่างๆ ที่ย่อยในระบบย่อยอาหารของเรานะคะ ว่ามันย่อยในอวัยวะตรงไหนบ้าง ให้นักเรียนชมคลิปต่อไปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูการทำงานของอวัยวะในระบบย่อยอาหารค่ะ การย่อยอาหารเป็นการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของสารอาหารให้มีขนาดเล็กลงค่ะ โดยร่างกายนะคะสามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ โดยแบ่งการย่อยออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง การย่อยเชิงกลค่ะ การย่อยเชิงกลน่ะเป็นการย่อยอาหารโดยไม่ใช้เอนไซม์ ก็จะได้แก่การบดเคี้ยวอาหารในปาก การบีบตัวของทางเดินอาหาร ซึ่งจะพบในหลอดอาหาร กระเพาะอาหารและลำไส้เล็กค่ะ ส่วน สอง ค่ะ การย่อยอาหารเชิงเคมี เป็นการย่อยโดยใช้เอนไซม์ย่อยสลายอาหาร สารอาหารก็จะเป็นประเภทคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน ซึ่งพบได้บริเวณปาก กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็กค่ะ สำหรับต่อไปค่ะ เราจะไปดูว่าอาหารประเภทใดบ้างจะมีการย่อยอยู่ที่อวัยวะไหนในระบบย่อยอาหารกันค่ะ
การเดินทางของอาหาร เคยสงสัยไหมว่า เมื่อกินอาหารเข้าไปแล้ว อาหารจะไปที่ไหนบ้าง แล้วกลายเป็นพลังงานให้เราใช้ได้อย่างไร มาเดินทางไปพร้อมกันเลย เมื่ออาหารเข้าสู่ปาก อาหารจะเจอกับลิ้น ฟัน น้ำลาย ฟันจะฉีกอาหารและบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง ส่วนลิ้นจะรับรสชาติอาหาร เกลี่ยอาหารให้ฟันบด และคลุกเคล้าอาหารร่วมกับน้ำลาย เพื่อให้สะดวกในการกลืน ในน้ำลายมีเอนไซม์อะไมเลส ช่วยย่อยแป้งให้มีขนาดเล็กลง จนกลายเป็นน้ำตาล เมื่ออาหารผ่านการเคี้ยวละเอียดจนได้ที่แล้ว จะไหลลงสู่หลอดอาหาร หลอดอาหารจะมีการยืดหดตัวเพื่อบีบรัดอาหารให้เคลื่อนที่สู่กระเพาะอาหารต่อไป ในกระเพาะอาหาร อาหารประเภทโปรตีนจะถูกย่อยให้มีขนาดเล็กลง โดยผลิตน้ำย่อยเปปซินออกมาใช้ในการย่อย กล้ามเนื้อมีการบีบและคลายตัว ทำให้อาหารคลุกเคล้ากับน้ำย่อยได้ทั่วถึง ปกติอาหารจะอยู่ในกระเพาะอาหารนานประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง จากนั้นก็จะเดินทางต่อไปยังลำไส้เล็ก ซึ่งน้ำดีที่สร้างจากตับจะถูกส่งมายังลำไส้เล็ก เพื่อทอนสารอาหารประเภทไขมันให้มีขนาดเล็กลง นอกจากนี้ยังมีน้ำย่อยหลายชนิดที่สร้างจากตับอ่อนมาช่วยย่อยสารอาหารในลำไส้เล็กจึงสามารถย่อยได้ทั้งแป้ง โปรตีน และไขมัน อาหารที่ย่อยแล้วจะถูกดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กที่มีลักษณะขรุขระ และถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อให้ร่างกายสามารถนำมาใช้เป็นพลังงานต่อไป กากอาหารและอาหารที่ย่อยไม่ได้ ก็จะเดินทางต่อไปยังลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของทางเดินอาหาร ในลำไส้ใหญ่ไม่มีการย่อยเกิดขึ้น แต่มีการดูดน้ำและเกลือแร่กลับคืนสู่ร่างกาย จนสุดท้ายจะเหลือแต่กากอาหารที่มีลักษณะแข็งและเหนียวที่ร่างกายย่อยไม่ได้ กากอาหารเหล่านี้จะถูกขับออกทางทวารหนักเป็นอุจจาระต่อไป เห็นไหมว่าอวัยวะต่างๆมีการทำงานที่ประสานสอดคล้องกันอย่างน่ามหัศจรรย์ทีเดียว ดังนั้นเราจึงควรรับประทานอาหารให้เป็นเวลา รับประทานอาหารที่สะอาด ปราศจากเชื้อโรค มีกากใยและย่อยได้ง่าย เพื่อให้ระบบทางเดินอาหารจะได้แข็งแรง ส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดี
เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอของวันนี้เสร็จแล้วให้นักเรียนทำไปงานที่สองเรื่องระบบย่อยอาหารของเรานะคะ แล้วให้นักเรียนถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอลงในไลน์กลุ่มป หก ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ